ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชารอบนี้ มันบอกอะไรในการเมืองไทยบ้าง คุณอนุทินได้รับการอุ้มชูจากกองทัพหรือไม่ รวมถึงกลุ่มชนชั้นนำไทยที่อาจเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย ความล้มเหลวของรัฐบาลในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา คงถูกทำให้ลืมไปในช่วงนี้ และความขัดแย้งอาจจะลากยาวกว่ารอบที่ผ่านมา รัฐบาลของคุณอนุทินกำลังใช้การทหารนำการเมือง แต่กระแสชาตินิยมโดยรวมในสังคมครั้งนี้ไม่รุนแรงเท่ากับรอบแรก ที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาล แล้วถูกโยงว่าเป็นต้นเหตุของสงคราม แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าทุกพรรคการเมืองล้วนออกตัวสนับสนุนในการสู้รบครั้งนี้ อาจเป็นเพราะมันใกล้ถึงวันยุบสภาและเลือกตั้ง ภาพรวมแสดงให้เห็นว่าสายอนุรักษ์นิยมทั้งหมด ยังคงสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทิน ผ่านความขัดแย้งกับกัมพูชา และอาจเรียกคะแนนนิยมที่ตกต่ำลงไปคืนมาได้บางส่วน